สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ วันสดชื่นสดใส ตอนนี้แดดกำลังนะออกค่ะทางเฮือนเอื้อย เบิ่งอัน ส่องมาอันผ่านกระจกเนาะค่ะเนาะ กอไม้ก็โล้นๆ ซะทางเฮือนนี่ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ ทำพื้นดินก็เป็นสีเหลืองเต็มแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงลง มาค่ะ มากินกาแฟนำเอื้อยนะจ้ะเด้อ กาแฟอุ่นๆ ค่ะ <coughs> เสียงกะอัน ขอโทษค่ะ เป็นหวัดเพิ่งเซาก็เป็นแหบๆ อยู่ อันเพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ อากาศเปลี่ยนในค่ะทางยุโรปนี่ มื้อหนึ่งนี่มีหลายฤดู ฝนตก แดดออกค่ะ ลม อากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ <coughs> ถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้มันอุ่นๆ ค่ะ ดูแลร่างกาย คันซั้นเป็นไข้ เมื่อวานนี้อัดคลิปลงแล้ว ทีนี้บ่ได้ลงคลิปจ้ะค่ะ เมื่อวาน เสียงเหี่ย อัดไปอัดมาเสียงแหบๆ พอเป็นอันเป็ดอันกาบนี่ค่ะ ก็เลยลบถิ่ม ก็เลยบ่ได้ลง ก็เลยถือเป็นมื้อวันสบายๆ เอื้อยก็เลยบ่ได้ลงจักคลิปเมื่อวานนี้ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ที่ลงๆ นี่ก็จักเพิ่นน่ะมาเบิ่งเด้อค่ะ ลางคลิปก็บ่มีคนเบิ่งก็มี ค่ะ ถ้าว่าเข้ามาทักเอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเด้อ แฮ่งเว้าเนาะค่ะเนาะ เว้าม่วนๆ ว่างั้นเถอะ ต่างได้กินกาแฟ ต่างหมดถ้วยเนาะ หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่ เบิ่งแดดออก กำลังพอดีค่ะ <coughs> แดดออกก็เป็นอากาศดีสดชื่นเนาะค่ะเนาะ แสงสว่างทำให้อันมีความสดชื่นสดใสในชีวิต ว่างั้นเอาปะ บ่ว่านะอยู่หม่องเลอของขั้วโลกเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันมืดมันเตอก็มันก็เป็นอันบ่คัก ว่างั้นเถอะปะ ก็คืออากาศเปิดเด้อค่ะ ถ้าแดดออกก็เป็นอากาศสดชื่น นกมันก็บินเนาะค่ะเนาะ ความสุขว่างั้นเถอะปะ ใบไม้ก็เต้นระบำ มันหล่นออกจากอันต้นเพิ่นน่ะค่ะ เพราะมันเป็นฤดูอันใบไม้ร่วงเนาะ ก็งามตาไปอีกแบบ อ่ะ เอื้อยแฮ่งเว้าไปเต็กเด้อค่ะ อ่ะ เอื้อย Tutaphafan ก็พามากินกาแฟหมดไปแล้วค่ะ หนึ่งถ้วยของวันใหม่เนาะค่ะเนาะ <coughs> เบิ่งน่ะไปเอ็ดกับข้าวอันเช้ากินก่อนค่ะ อันนี้นั่งอัดอันพอดีแดดกำลังออกเลย พากันมาอัน เพิ่งพากันตื่นว่างั้น ทางนี้มันเป็นตอนเช้าอยู่เนาะค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ ก็เลยอันนั่งจิบกาแฟกันผู้ละถ้วย เอื้อยก็นะไปเอ็ดกับข้าวอันเช้าเตรียมให้แฟนเอื้อยก่อนค่ะ กับของเอื้อยคือกัน จั่งได้พากันมานั่งกินเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอื้อยก็มีแต่คำว่า เอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามมาอันนั่งจิบกาแฟนำเอื้อยว่างั้นเถอะ ก็คืออันสุขภาพดีกันทั่วหน้า แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ